อ่าโอเคนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมทำฟรีได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะอยากมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของช่องทางการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับเป็นช่องทางใหม่เลยนะครับสามารถทำเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS เลยหรือว่า iPhone นะครับก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับก็มีหลายๆคนที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับว่ามีในส่วนของช่องทางไหนบ้างนะครับที่สามารถทำ True Money Wallet ผ่านมือถือ iOS ได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมก็ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนเลยนะครับผมติดตั้งลงในเครื่องของเราให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดฟรีที่ Play Store หรือว่า App Store บนมือถือ Android หรือว่า iOS ก็ได้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการนะครับอยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมนะครับก็กดที่ Play Store แล้วก็ค้นหาชื่อได้เลยนะครับตามด้านซ้ายมือหรือว่าตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นชื่อของแอปเนาะก็ไปค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้เลยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมก็ได้นะครับผมไปค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่ออกมาใหม่นะครับผมเป็นแอปที่ออกมาใหม่เนาะมาดูการเขียนรีวิวจากคนที่เขาดาวน์โหลดไปนะครับตรงด้านล่างตรงนี้เลยนะครับก็มีคนรีวิวก็ตามนี้เลยนะครับยอดดาวน์โหลดของแอปนี้นะครับผมไม่รู้ว่าไปเท่าไหร่แล้วนะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ดาวน์โหลดนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดของแอปนี้นะครับแอปนี้นะครับผมเคยมีก่อนหน้านี้ออกมาแล้วหนึ่งแอปนะครับก็เคยรีวิวไปเนาะตรงนี้นะครับเป็นแอปจรวดที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองและก็ทางแอปเนี่ยได้ปิดการใช้งานหรือว่าปิดการจ่ายเงินไปแล้วเนาะในส่วนของแอปแรกนะครับตอนนี้มีแอปน้องใหม่ออกมานะครับผมแอปนี้ก็รีบทำนะครับผมรีบทำทำช่วงแรกเนี่ยจะได้รับเงินแน่นอนนะครับผมยังไงก็รอติดตามการถอนเงินจากช่องของผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรีวิวให้นะครับเมื่อผมครบยอดขั้นต่ำเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสมัครกันนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับเมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดเริ่มนะครับหรือว่ากดเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็กดเริ่มตรงหน้านี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็เลือกช่องทางการสมัครได้เลยไม่ว่าจะเป็น Google นะครับหรือว่า Facebook หรือว่าในส่วนของ Apple ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราสะดวกช่องทางไหนเนาะในการสมัครได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะหากคุณได้รับการแนะนำจากเพื่อนนะครับให้ป้อนรหัสอ้างอิงของคุณนะครับถ้าเรามีในส่วนของการแนะนำจากเพื่อนของเรานะครับผมหรือว่าเรามีรหัสโค้ดนะครับก็กดต่อไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็กรอกรหัสโค้ดที่เราได้รับจากเพื่อนของเรามาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าใครนะครับยังไม่มีรหัสเชิญหรือว่ารหัสอ้างอิงเนี่ยก็ดูฝั่งด้านซ้ายมือได้นะผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับก็สามารถกรอกได้เลยนะครับ สี่ สาม เก้า สองห้าสองเก้าแปด นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อเรากรอกรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าหลักของแอปแบบนี้เลยนะครับช่องทางการทำเงินฟรีนะครับมีทั้งหมดสองช่องทางนะครับผมไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้แน่นอนนะครับในส่วนของตัวแอปนะครับผมจะเป็นในส่วนของการหาคะแนนนะครับเก็บสะสมคะแนนแล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet หรือว่าของรางวัลอื่นๆนั่นเองนะครับในส่วนของหน้าหลักตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการหาคะแนนช่องทางแรกนะครับคือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบสอบถามอยู่แล้วเนี่ยไม่ควรพลาดในส่วนของแอปนี้นั่นเองนะครับผมส่วนคนที่ไม่เคยทำแบบสอบถามเลยเนี่ยก็ควรที่จะลองทำดูเนาะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงินฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเล่นเกมหรือว่าดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนั่นเองนะครับช่องทางที่หนึ่งในการทำคะแนนนะครับก็คือการทำแบบสอบถามนะครับช่องทางที่สองก็คือการชวนเพื่อนหรือว่าการแนะนำนั่นเองนะครับผมมีแค่สองช่องทางเท่านั้นที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับคะแนนเนี่ยก็ตามที่มันขึ้นตรงหน้านี้เลยนะครับก็ตั้งแต่ศูนย์คะแนนยี่สิบห้าคะแนนหรือ หนึ่งพัน กว่าคะแนนนะครับก็สามารถกดเข้าไปทำได้เลยเนาะในส่วนของขั้นตอนการตอบแบบสอบถามต่างๆเนี่ยผมไม่สามารถทำให้ดูได้นะเพราะว่าแต่ละเว็บไซต์แบบสอบถามเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ของมันเนาะมันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นั่นเองนะครับในส่วนของขั้นตอนการทำก็ควรที่จะอ่านหัวข้อแล้วก็ค่อยเลือกช้อยในการตอบนั่นเองนะครับผมยี่สิบห้าคะแนนด้านบนขวามือตรงนี้นะครับวิธีการทำเนาะกดตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดเพื่อที่จะทำนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าโปรดป้อนชื่อสำหรับผลไม้ตัวนี้นะครับว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับผมก็ให้เราพิมพ์นะครับแล้วก็ส่งไปนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือลูกอะไรเนาะก็ลองตอบดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตอบดูเป็นเบอร์รี่แล้วกันนะอ่าโอเคนะครับผมก็ตอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้อ่ายี่สิบห้าคะแนนนะครับกดตกลงเนาะนะครับคะแนนมันก็จะขึ้นที่ด้านบนนะเห็นไหมยี่สิบห้าคะแนนแล้วนะครับเมื่อกี้ตอบแค่ว่ามันชื่อว่าอะไรเนาะก็ลองทำดูได้นะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของสองคะแนนเป็นโบนัสนะครับผมมีเวลาอยู่ที่สิบสองชั่วโมงหรือเปล่านะสิบสองชั่วโมงแล้วก็มี หนึ่งพัน คะแนนนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ หนึ่งพัน คะแนนเนาะว่าเขาให้เราทำแบบไหนอย่างไรเนาะโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีการแจ้งเตือนโดยการกดไปที่ Google นะเราก็กดเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำเนาะส่วนอันอื่นๆเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปทำได้เลยนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรเนาะเดี๋ยวเราดูที่ยี่สิบห้าคะแนนนะครับโปรดอัปโหลดรูปภาพของการขนส่งนะครับของการขนส่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะน่าจะเป็นการขนส่งต่างๆเนาะก็น่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าเอารูปมาลงตรงนี้นะครับก็ลองดูได้นะครับยี่สิบห้าคะแนนนี้ทำอะไรนะครับโปรดอัปโหลดรูปภาพของผลไม้นะครับผมก็น่าจะเป็นการถ่ายรูปผลไม้เนาะเราก็ลองถ่ายรูปลงมาดูนะครับผมไม่แนะนำในการเอารูปจาก Google นะไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะถ้าเอารูปจาก Google นะครับก็ลองทำดูนะถ้าทำได้ก็น่าจะทำนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะก็ลองทำดูนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของช่องทางที่หนึ่งในการทำคะแนนนะครับต่อไปเรามาดูที่ช่องทางที่สองนะครับก็สังเกตที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีรูปคนที่เป็นรูปบวกอยู่นะกดเข้าไปนะสำหรับช่องทางนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับช่องทางการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับ ทุกคนเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องเป็นยูทูบเบอร์นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำกันได้นะการเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถเชิญได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคและก็ความสามารถส่วนบุคคลเนาะในการแนะนำเพื่อนนะครับคุณจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับรับคะแนนสูงสุดถึง หมื่น คะแนนนะครับเงื่อนไขของการเชิญเพื่อนด้านล่างตรงนี้เลยมีทั้งหมดสองข้อนะครับเมื่อคุณแนะนำเพื่อนนะครับคุณจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนที่ได้รับจากการทำโครงการหรือแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นนะครับก็คือถ้าเราแนะนำเพื่อนไปเนี่ยเพื่อเขาไปทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามหรือว่าโครงการต่างๆนะครับเราจะได้ส่วนแบ่งที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับคุณสามารถรับได้ทีละหนึ่งร้อยคะแนนจากการชวนเพื่อนนั่นเองนะครับก็ลองไปชวนเพื่อนดูนะครับคะแนนที่เราได้รับจากการชวนเพื่อนนะครับมันจะขึ้นตรงนี้เนาะแล้วก็กดรับตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมารวมตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ในส่วนการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูที่ของรางวัลในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับว่าเราเนี่ยจะแลกตรงไหนแบบไหนกี่คะแนนนะครับก็ด้านบนเมนูที่สองตรงรูปกระเป๋าตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับสำหรับของรางวัลที่เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับหนึ่งเลยเป็นบัตรโลตัสนะครับผมไทยแลนด์นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของ Grab นะครับหนึ่งร้อยบาทเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ Grab Food นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผม Grab Mart หนึ่งร้อยบาท True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาท Lazada Thailand นะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทเนาะเดี๋ยวลองกดดูนะครับมูลค่าอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะสำหรับ Lazada นะครับถ้าเราจะแลกไปในส่วนของ Grab เนี่ยเราก็กดแลกได้แต่หลักๆก็จะเป็น True Money Wallet เนาะในการแลกคะแนนแต่ละครั้งแต่ละรายการนะครับต้องใช้กี่คะแนนเราก็สามารถดูได้เลยตรงนี้เขามีให้เราดูว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับผมต้องมีคะแนนอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับสามารถทำเงินได้หนึ่งวันได้ไหมสำหรับการทำเงินตรงนี้หนึ่งวันถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเลยเนี่ยน่าจะยากนะครับหนึ่งร้อยบาทน่าจะยากนะสำหรับหนึ่งวันนะครับแต่ถ้าเราเชิญเพื่อนด้วยนะครับเชิญเพื่อนนะครับผมโอกาสที่เราจะได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทภายในหนึ่งวันเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะกรอกอีเมลเพื่อที่จะรับเงินหรือว่าแลกของรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับผมวิธีการแลกก็ไม่ยากนะครับใส่อีเมลของเราลงไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะจัดส่งของรางวัลหรือว่ายอดเงินนะครับเข้ามาทางอีเมลให้เราเติมเข้า wallet อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเหมือนกับแอปจรวดนะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผมตรงนี้ไม่ยากเนาะถ้าผมมียอดเงินอ่าหรือว่ายอดคะแนนครบแล้วเนี่ยผมจะมาทำคลิปแรกให้ดูนะครับว่ามันแลกแล้วจะได้จริงหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ตามข่าวได้ทันนะครับต่อไปนะครับผมในส่วนของรูปฟันเฟืองด้านบนขวามือนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการตั้งค่าบัญชีปรับแต่งตั้งค่าแอปหรือว่าติดต่อในส่วนของเจ้าหน้าที่หรือว่าแอดมินนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ สมัครแล้วแต่ไม่อยากเล่นอยากจะลบบัญชีออกนะครับก็สามารถลบได้เนาะกดตรงคำว่าบัญชีได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าลบบัญชีของเรานะครับเราก็สามารถลบออกได้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่อยากให้อีเมลหรือว่าบัญชีของเราตกค้างอยู่ในส่วนของแอปนี้ก็สามารถลบออกได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของแอปใหม่แอปนี้นะครับหวังว่าน่าจะทำกันได้นะครับผมไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้แน่นอนเนาะลองทดลองทำดูนะครับผมส่วนการถอนเงินเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะเมื่อครบยอดขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการทำเงินต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ